บางครั้งเราก็รู้ตัวว่าศรัทธาเราไม่มั่นคงเท่าเมื่อก่อน ละหมาดยังทำอยู่แต่ใจไม่เหมือนเดิม เปิดอัลกุรอานแต่ไม่ได้รู้สึกเต็มหัวใจเหมือนวันแรกที่เราเคยร้องไห้ตอนอ่าน อย่าตกใจค่ะ เพราะทุกคนเคยผ่านช่วงนั้น แต่นี่คือความเมตตาของอิสลามที่ทำให้ตัวช่วยเพื่อรักษาศรัทธาในวันที่ใจอ่อนแอ ตัวช่วยที่หนึ่งคืออัลกุรอาน เพราะอัลกุรอานไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ แต่มันคือคำพูดของอัลลอฮ์ที่มีพลังรักษาหัวใจ เติมเต็มใจที่ขาด และนำทางชีวิตในวันที่มืดที่สุด ตัวช่วยที่สองคือการต่อสู้กับนัฟซู นัฟซูเป็นเหมือนกระซิบในใจที่บอกให้เราละเลยการละหมาด แต่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ว่า ผู้ที่ต่อสู้กับนัฟซูเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะเปิดทางนำแก่เขา ตัวช่วยที่สามคือมิตรที่ดีในศาสนา เพื่อนแท้ไม่ใช่คนที่ชวนเที่ยว แต่คือคนที่คอยบอกกับเราว่า อย่าทิ้งละหมาดนะ คนที่คอยเตือนเราไม่ให้หลงลืมอัลลอฮ์และคอยดึงขึ้นมาในวันที่เราอ่อนแรง และตัวช่วยสุดท้ายก็คือแบบอย่างของคนในอดีต เช่นซอฮาบะห์ของท่านนบี พวกเขาไม่ใช่ผู้สมบูรณ์แบบ แต่เป็นคนที่พยายามยืนหยัดเพื่ออัลลอฮ์โดยการอดทน ฝึกฝน และไม่ยอมแพ้กับใจตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าศรัทธาของคุณกำลังสั่นไหว อย่าโทษตัวเองค่ะ แต่อย่าปล่อยให้ใจลอยไกลจากอัลลอฮ์ กลับมาเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ อ่านอัลกุรอานเพียงหนึ่งหน้า ละหมาดญะมาอะห์ให้ทันเพียงหนึ่งเวลา พูดกับเพื่อนดีๆ เพียงหนึ่งข้อความ การรักษาศรัทธาไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่มันเริ่มจากการซื่อสัตย์กับตัวเอง และเลือกสิ่งเล็กๆ ที่ดีๆ ทำซ้ำๆกันทุกวัน ลองทบทวนวันนี้ค่ะ ว่าคุณได้ใช้ตัวช่วยตัวไหนจากอัลลอฮ์ไปแล้วบ้าง ถ้าหากว่ายัง ลองเริ่มสักหนึ่งตัวช่วย และพรุ่งนี้ค่อยเพิ่มอีกอย่าง อินชาอัลลอฮ์